สงสาร
มีพ่อด้วยพูดเล่นนะคะทุก
พี่บอกว่า
แล้วบ้านเขียวผมจะไปอยู่
คน
ปิดวง
ไหนอะ
เออ
นะคะ จะจะมีให้ชิมนะคะ
เอางี้ค่ะ วันนี้นะคะรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะสามห่อนะคะ ใครกดได้ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ
รีบเลย
อุ๊ยคนดูเพิ่มจะสองพันคนแล้ว
รีบจิ้มและรีบยืนยันเลยค่ะ
พ่อแกบอกว่า
รีบจิ้มแล้วรีบยืนยันค่ะ
สั่งซื้อมาสองรอบแล้วครับ รอบนี้ได้เก้าร้อยเก้าร้อยบาท
อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
อุ้ย สั่งไปหลายๆชุดค่ะเออหลายๆเซตค่ะ
หลายเซตเลย
เพราะว่าได้ถูกมาก เพราะว่าปกติอะเราขาย 1,000 บาท
จะห้าร้อยเซตแล้วอะไอ้ยจะห้าพันฮอนละ
สงสารบอสมากมีแต่คนแก่
สงสารบอส
ไม่แกล้งโอ้้ยน้อยใจไม่แกล้งเพราะเนี่ยคนแก่ขี้น้อยใจทุกคน
โอ ยพิมพ์เองหรือเปล่าเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว
ปกติค่ะแม่นั่นเด็กหน่อยเบ้นั่นแหล้วมันสิตาหักอยู่
คนแก่ เออ
เออ
เด้
คนแก่ขี้น้อยใจนะคะ แต่ว่ามี
ทุกคนแล้ววันนี้ได้แก้วด้วยเมรีโชว์แก้วโลก
แก้วของเรานะคะ เป็นรูปพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงคู่กันแบบนี้นะคะ
แล้วเราจะได้ไปสามห่อนะคะสามห่อ
สามห่อแบบนี
สามห่อก็คือสี่สิบห้าซอง
้ ใช่ 45 ซองเล็ก
สามห่อสี่สิบห้าซองก็คือกินได้สี่สิบห้าวัน
ซื้อแล้วค่ะได้ 907 บาทปังมากค่ะแม
มา
่
ตอนนี้จะห้าร้อยฮอตแล้วนะคะตอนนี้จะห้าร้อยฮอตแล้วนะคะ
จะ 500ฮอนแล้วค่ะ
ขอเลยครับ ถือว่าขอกันเลย
คนชื่อกิตติศักดิ์บอกว่ารับผลิตเสื้อโอเค เดี๋ยวติดต่อไปนะคะ
เอาตรงๆว่าเวลาเราไม่มีเยอะนะ เพราะว่าเราจะรีบไป
จ้ะ
check sound ด้วย
อยากบอกอายสักสองนาที ขอกอดแค่นี้พอมีเวลาลองนะพ่อ หนูลองได้แค่นี้
เอ้ย
เหลืออีกเฮ้ย
อุ้ยสั่งแล้วค่ะ 900 บาท อ่ะ ตอนนี้จะ
ว้า
500 ฮอตแล้วค่ะ
อุ้ย ทำไมทุกคนเขาได้แค่เก้าร้อย
กี่นาทีแล้วเราเราเหลือเวลาไม่เยอะนะคะ ทุกคนรีบกด
ใช่ครับ
เหลือยี่สิบนาทีครับ
เพราะว่าน้องน้องต้องไป check sound
เหลือยี่สิบนาทีเลิกขาย
กดยืนยันด้วยนะ กดยืนยันด้วยนะรีบๆค่ะ เดี๋ยวหมดก่อน แล้วน้องจะไม่ check sound แล้วนะคะ
ตอนนี้น้องอยู่ลำดับที่ 27 ของ TikTok แล้วค่ะ
ว้าว ช่วยกันนะคะ
ลูกสาวทานได้สองห่อแล้วตอนนี้
ผมทานได้สองห่อแล้วครับ
ดันดันให้ถึงสองพันคน
เวอร์มากอ่ะ
ดันให้ถึงสองพันคน
เฮ้ยจะสองพันคนแล้ว
ใช่
ยิ่งอยู่นานเรายิ่งมีคุณภาพแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่จากเมื่อกี้พัน
เออ
คนคุณภาพ
หกนะ
ใช่คน
นะ
เออ
คุณภาพนะพวกเราเนี่ย
ใช่ใช่สั่งแล้วได้แปดร้อย
สั่งแล้วครับได้ 800
ว้
อ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาทำไมยิ่งสั่งยิ่งถูกอ่ะ
าว ก็คุ้มแท้ได้แปดร้อย
คุ้มมากนะคะ กดยืนยันทุกคนค่ะ อะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องกดยืนยัน เรามีปลายทางแต่ทุกคนต้องกดรับ เพราะว่าหนึ่งแก้วน้องเนี่ย มันเป็นรุ่น limited มันมันไม่มีอีกแล้ว มันบางคนมันจะเสียสิทธิ์
สั่งรอบก่อนสิบสองซองยังเหลืออยู่หกซอง รีบเอาไปตุนไว้เพราะว่าของบาง
เออ
ใช่เพราะ
ครั้งเรามัน
มันขาด
วันนี้วัน
หมดหมด
ตลาด
นี้เหมือนจะถูก
วันนี้ถูก
ใช่
วันนี้เหมือนจะถูก
เอาไปสต็อกไว้นะครับ
เอาไป strong เนี่ยเนี่ย strong
ใช่
รีบจิ้มที่ตะกร้าค่ะ
จะหกร้อยฮอตแล้วค่ะ
โอ้
ว้าว
พ่อมาเร็วเหมือนกันนะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครกดที่ตะกร้าแล้วได้ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ รีบกดยืนยันออเดอร์
อุ๋งอิงสั่ง
อ่ะ อุ้งอิงขายลูก
สั่งเด้อค่ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหลา
เออ
ซอยอีหลาเนี่ยจ้า เดี๋ยวมื้อแลงค่ะลาขายผู้เบิดนี่มื้อแลงหลาบ่ได้เบิ่งคอนเสิร์ตบ่มีไผได้เบิ่งหลาเด้
อุ้ย
เอ้ยพ่อไม่ให้ขึ้นเลยเหรอ
แม่นจ้าพ่อโจบอกว่าบ่ให้ขึ้นเลย
ว้า
เฮ้ย
ถ้าอุงอิงไม่ขึ้น
ย
รู้ไหมใครจะขึ้นแทน คุณวรรณภา
test ก่อนหนึ่ง
แม่แม่จะขึ้น
test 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 หน่อย
เพลง
แทนหนูเห
test หน่อย
เอ
รอ
อ
สองพันคนแล้วจ้า
เอ๊
เฮ้ยหรือคนเพิ่งเลิกงานเรื่องอะไร
ใช่น่าจะเพิ่งเลิก
เจน
แม่นจ้ะ
งาน
หนูร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังหน่อยส
อ่ะหนู
เออขอสักท่อน
ิ
ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เขาก็จะได้กดไปด้วย
หนึ่ง
เอ้
ลูก
เออ
กินแล้วหล่อคือพ่อโจ
ย
อุ้ยสองพันคนแล้วค่ะ
บ่ครับ
ร้องให้แม่เฟิร์นฟังสดๆน้อยเพลงใหม่
เออ
เออ
น่ะ
เอาสดๆหน่อยสดๆหน่อย
เพลงใหม่นะอยากฟังอะนะเสียงสด
เออ
แม่เฟิร์นมาอะไรต้องเข้าแล้วนะ
เออ
เออ คืนนี้คืนนี้
อุ้ยวันนี้ฉันจะแอบให้ เออเดี๋ยวคืนนี้ไปให้อีก
คืนนี้ไม่ให้อีกเออ
เออ ให้องค์หญิงคนเดียวเหรอแม่เดี๋ยวพ่อน้อยใจนะ
ให้พ่อได้ไหม
เดี๋ยวให้หมดเลย
เ
เออ
เออ
ออ สองร้อย
อืม อืม
โอ้ยจะเป็นหยังเบอยู่พ่อโจคือเด็กหน่อยให้มันอัน
เออ
อะแล้วแล้วร้องร้องเร็วเร็วร้อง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 
เราคือเด็กหน่อยเนี่ย
พวงมาลัยพ่อจะเป็นสีเขียว
หน้าตาเราก็คือเด็กหน่อย พอแล้วกินอันนี้
อุ้มอิ่มข่าวด่วนครับทุกคน นี่ รีบกดเลยทุกคน อ่ะร้องผู้บ่าวคนแรกหน่อย
ชีวิตเมียเช่า
เอาเขาแบบคนแรกเลย
ชีวิตเมียเช่าได้ไหม
เออกำลังดังเลยนะ
ลองเลยปะคะ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้ คือดังอายอำลำอำลำ ว่าอายสิแม่นลูกเคยอีแม่พุ่นตีอายละปิดผ้ากังอย่างนี้ โอ้โอยทิมน้องสาย
นี่
นี
ผู้บ่าวคนแรกพี่เมรีเป็นยังไงคะ
่
เลิศผู้บ่าว
กระแทกโอ๊ะครับ
ผู้บ่าวคนแรกจำไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่ได้แล้ว
คนไหนก่อนน่ะ
เออ
มันผ่านมานานมาก
ว้า
เฮ้ย
อุ๊ย
ทำไม
ผู้บ่าวคนแรกของ
ไม่มีจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เมรีแต่ผมอยากรู้ผู้บ่าวคนแรกของคุณวรรณภา
ตอนเจ็ด อย่าให้พูด
อย่าให้พูดเลย
แล้วก็อยากเห็นผู้บ่าวคนสุดท้ายกัน
โอ๊ย
จะเป็นใคร
ผู้บ่าวคนสุดท้ายคงหาตัวยากหน่อย เพราะว่าจำไม่ได้แล้วว่าใคร
กี่คนน่ะ
โอ้ยอุ๋งอิง
แม่กี่คน
อุ๋งอิงอย่าพูดงั้นลูกเป็นสิบ
ขอหัวใจขึ้นฮอด
ฮะ
วะ
แน่ว่า
ไม่ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวมาแรงหน่อยฟังนะ
ตอนนี้กำลังอ่าเลือกอยู่
แต่
เออ
เอ้
เมียเช่าหน่อยเมียเมียเช่าท่อนหนึ่งเมียเช่า
ย กำลังเสียงมาลัยอยู่
เสียคนลือ
ขอเมียเช่าท่อนหนึ่ง
ขอมีสักเรื่องหนึ่ง
เสียงคนลือ กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเม
ตุ้ง ตุ้งตุ้ง
ียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป
ปับปับ
เดี๋ยวไปฟังนะคะ คืนนี้นะค
อ่า
พ่อเขา
ะ
ชอบเพลงนี้
บอกว่า
บนเวทีได้ฟังแน่นอน
มากเลย
เขาบอกว่าพ่อโจมีเพลงใหม่ด้วยเหรอ
ค่ะ
แมนค่ะ
มีปล่อยวันที่แปดนี้
อ้าพ่อต้องร้องแล้วแหละ
อันนี้นางเอก MV นะ
ปล่อยวันที่แปดนี้
นี่อ๋อพ่อร้อง
นี่นางเอก MV
จริง
ลูกเล่น
ลูกเป็น
ลูกสาวเล่น
อ๋
นางเอก
MV
อ
ใช่แม่เฟิร์นเป็นคนสนับสนุน
อ่า
เอ้
ทุก MV ค่ะทุก MV
รอบหน้าต้องให้หนูเป็นนางเอกบ้างนะ
ตอนแรกแกจะจะเอาฉันไปเป็นคนล้างจาน
โอ้ยเนาะ
หนูก็ว่างพ่อไม่ทักมาเลยนางเอกเอ็มวีนั่น
รอบหน้าเมรีต้องเป็นนางเอกนะ อยากเป็นนางเอก
อุ้ยตอนนี้ 2,100 คนแล้วนะคะ ดังนั้นเมรีพี่ขอโปรอีกหนึ่งรอบค่ะ
เสียงคนลือ ซื้อกันยังล่ะกันนำเสียงนะคะ โปรนี้นะคะ จากปกติ 1,740 บาท เป็นโปร 3 ห่อนะคะ ได้ได้แก้วนะคะ แล้วก็ได้ห่อใหญ่ 3 ห่อ 45 ซองเล็กนะคะ 1,000 บาทนะคะ ใครกดได้ราคาเท่าไหร่บอกเลยนะคะ คุ้มมาก โปรนี้คุ้มมากๆกดเลยค่ะ
กดเลยครับ กดเลยครับ
เสียงคนลื
หรือ
อกันแรงเศร้า
กินตอนไหนคะ
อะดู กินตอนไหนก็ได้ตื่นมาอยากกินไหนก็กิน
อ่ะแค่
เอาเหรอพูดเล่นกินตอนท้องว่างดีที่สุด
พี่อุงยิงมีแฟนยังคะ
ไม่มีค่ะ
อะไร พี่อุ๋งอิงไหน
เขาถามมาว่าหนูมีแฟนหรือยังพ่อ
เออ
ไม่มีค่ะ
ไม่ถามอุ๋งอิง แต่อุ๋งอิงหันหน้ามองพ่อ
เออ
โอ้ย
มีมีแฟนแล้วค่ะ
ตาเขียวแล้วพ่อตาเขียวแล้ว
มีแต่มีแต่แฟนคลับ
เกิดเมื่อวานข้านเมื่อเช้านี่
ฮะ
มีแต่แฟนคลับ
ไอ้ยังก็พอ
เกิดเมื่อวานข้านเมื่อเช้า
เกิด แต่
เอาแล้วเขา
ตอน
เกิดเมื่อ
ถาม
นี้
วาน
เนาะ
600 ฮอตแล้วนะคะ ดังนั้น 600 ฮอตแล้วรีบกดยืนยันกัน
กดยืนยันออเดอร์นะคะทุกคนค่ะ
ถ้ากดถ้าทุกคนที่เอ่อเข้าไปดูที่ตะกร้าแล้วกดยืนยันออเดอร์เนี่ยคือหมดแล้วนะ
ถูกต้อง
ว้า
เฉพาะคนที่กดเข้าไปดูเนี่ยหมดแล้วนะเมรี
ว
ดังนั้นทุกคนต้องรีบจิ้ม
เขาถามว่ามี
กดยืนยันออเดอร์นะคะ
มีแต่
แฟนค่ะ
แฟนเพลงจ้า
จ้ามีแต่แฟนเพลงแฟนคลับนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยโฟกัสเรื่องงานอยู่นะคะ
มีแฟนคลับ
เพราะว่าบอสบอกว่า
พ่อโจไม่ให้มีค่ะ
อีกสามอีกสามสิบปี
อุ้ย ฮะ
อีกห้าสิบปีค่อยมีหนู
อืม นะคะ
อีกห้าสิบปีกำลังดี
แล้วพ่อโจจะให้อุ๋งอิงมีกี่ปี
สามสิบอายุสามสิบค่อยมี
โอ้
ฮะ
ไม่อายุสามสิบแล้วมีได้มีได้กี่คน
วิแรงมาก อย่าพูดอย่างนั้นนะคำว่ากี่คน
พูดเรื่องใหม่ได้ปะ
เอ้ย
อย่ามาว่าลูกสาวพ่อนะ
พ่อโจ
ลูกสาว แล้ว
พ่อ
เออ
ลูกสาวคนโตอ่ะ
โจห่วงลูกสาวนะคะทุกคน
สามห่อสามห่อจะไม่ได้แผ่นทองนะคะสามห่อจะได้เป็นแก้วน้ำแก้วน้ำตัวนี้นะคะสามห่อใหญ่จะเป็นแก้วน้ำนะคะทุกคน
ความแบบ เพิ่ง ลูกสาวเพิ่งเพิ่งโตอ่ะแล้วแล้วเพิ่งเชยชมแบบแบบ
อ๋อลูกสาวเพิ่งโต
นะคะ
ลูกสาวเพิ่งสวย
กดยืนยันออเดอร์นะคะ จะเจ็ดร้อยฮอตแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณนะคะทุกคนที่กดยืนยันออเดอร์ให้เราด้วยน
พ่อโจหน้านิ่งเลย
หน้า
ะ
มีคนถาม
แม่เฟิร์นคนโสดด้วยค่ะ
คือหน้าคือไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ยอม
มีแต่คนถามว่าแม่เซอร์.